ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่ฮะล่าสุด เขมรประท้วงนะจะเอาเกาะกูดแล้ว เออ นะนี่ฮะไปทวงประท้วงอยู่ญี่ปุ่น แม่บอกจะขึ้นศาลโลกจะฟ้องศาลโลกจะเอาเกาะกูดให้ได้ นะครับนี่มันจะเอาทุกอย่างเลยนะปราสาทตาเมืองธมก็จะเอา นะ เออ เนี่ยเห็นเห็นประเทศไทยนะครับสนิทกับฮุนเซนเออมันมันแปลกนะท่านผู้ชมนะตั้งแต่ไอ้ ตั้งแต่ไอ้อุ้งอิงมาเป็นนายกนี่เขมรเขาก็ เขาเรียกว่าลุกไทยแปลกๆนะ ทำไมพ่อใหญ่ทักษิณถึงไม่ไป คุยกับฮุนเซนหน่อยวะบอกเอ้ย อะไรจะเอาอะไรอย่างเงี้ยนะเออแปลกๆนะ นะตอนที่ลุงสมัยลุงตู่อยู่ไม่เห็นมีประท้วงนะ แปลกไหม เออแต่พอมาเป็นนายกอุ๊งอิ๊งปั๊บนายกเพื่อไทยปั๊บ เอ้ยมึงจะเอาทุกอย่างเลยวะ โอ้ นะ มึงมึงนี่แบบว่า ลองลองนึกดูสภาพตอนนี้นะถ้าเกิดว่ามันเอาเกาะกูดจริงๆเนี่ยนะ แล้วคนไทยมันจะอยู่ยังไงสมมติจะแบ่งกันคนละครึ่งนะ เออแล้วมันจะอยู่ยังไงหนึ่งเกาะมีสองประเทศอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่า แล้วยิ่งไอ้ศาลโลกนี้ก็ยิ่งไอ้นี่อยู่ด้วย นะครับยิ่งไปเข้าข้างเขมรอยู่ด้วย นะ เออ ก็ดูสิฮะขนาดเขาพระวิหารน่ะ เทือกเขาอยู่บนของไทยแท้ๆ นะมันเป็นภูเขาเนี่ยยื่นแหลมไปอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันเป็นยื่นแหลมไปอย่างเงี้ย มึงไปตัดสินได้ยังไงว่ามันเป็นของเขมรนะ เออ งงไหม มันอยู่เป็นแบบแล้วมันตัดสินไปแหว่งหนึ่งอ่ะก็คือไอ้เขา นะปราสาทเขาพระวิหารเป็นของเขมรมึงตัดสินได้ยังไงอ่ะดูสิเนี่ยดูดูศาลโลกสิ ก็ตัดสินแปลกๆนะครับก็อยากให้ประเทศเขามีปัญหากันนะ นะ ไม่แน่เผลอๆมันอาจจะตัดสินเกาะกุครึ่งหนึ่งให้ เขมรก็ได้นะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะท่านผู้ชม เห็นไหมมันมาร้องเพลงอยู่ปราสาทตาเมืองธมมันขยันร้องซะด้วย นะ เออขยันมาถ่ายรูปขยันมาอะไรซะด้วย นะ นี่มาอีกแล้วนี่ นักการเมืองก็มานะใส่เสื้อขาวๆนี่มาอีกแล้ว เออ มาขยันโอ้โห มันจะเป็นอะไรกับเตรียมตาเมืองธมนั่นน่ะไม่ไม่เคยเห็นนะไง ฮะ เออ เนี่ยมันจะเอา นะบทเลย รู้ว่าศาลโลกนี่อยู่ข้างมันนี่มันเอาใหญ่เลย นะครับ เออโอ้โห เนี่ยมีรัฐบาลอ่อนแอก็อย่างเงี้ยแหละมีรัฐบาล สนิทกับฮุนเซนก็อย่างเงี้ยแหละ นะครับเอาเสื้อแดงว่าไงเสื้อแดงบอกอยากอยากจะเสียมากเกาะกูดอยากจะเสียมากเกาะกูดอย่างเงี้ยเหรอ เสื้อแดงไม่เห็นออกมาเคลื่อนไหวเลยวะ นะหรือพวกเสื้อแดงเป็นหัวไทยเป็นคนไทยหัวใจเขมรวะคนเสื้อแดงอ่ะ ทำไมคนเสื้อแดงใบ้แดกกันล่ะครับ เออ เกาะกูดเป็นของไทยเกาะกูดเป็นของไทยอย่างเงี้ยพูดอยู่นั่นแหละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเขามาประท้วงเอาแล้วเนี่ยเอาเกาะกูดแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ เออ จะไปฟ้องศาลโลกแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ ถ้าเกิดศาลโลกเขาให้เกาะกูดเขมรทำไงอ่ะ ฮะ โอ้โหอย่าแบกกันเยอะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ